ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราพาพี่น้องมาชม โคกหนองนานะครับ นี่ พื้นที่นะครับ กำลังทำการเก็บงานอยู่ นี่ก็ขุดไป วันนี้วันที่ 5 นะครับ ของการขุดนะครับ นี่ปรับแต่งนะครับ รวมทั้งขุดตอยูคาด้วยก็ 6 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแต่งเก็บงานอยู่นะครับดิ โอ้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้รีดนะครับ ยังไม่ได้รีดสโลปนะครับ นั่นตรงที่รถอยู่นะครับ เป็นที่รีดสโลป ดินมันเป็นก้อนครับ แต่งยากนิดหนึ่งครับ โอ้ แดดร้อนมากพี่น้อง ดูครับ รอบๆ มีแต่ป่ายูคาเต็มเลยครับ นี่ รกๆ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสระอีกลูกหนึ่งนะครับ เราเริ่มแต่งมาจากทางนี้นะครับ แล้วก็แต่งจากข้างในมาก่อนนะครับ แต่งไปนู่นนะครับ จนสุดนู่นเลยนะ แล้วก็แต่งกลับมาคืนอีกนะครับ นี่ แต่งข้างในแล้วครับ เดี๋ยวค่อย ข้างนอกค่อยแต่งทีหลังนะครับ เจ้าของต้องการขุดสระตรงนั้นเพิ่มด้วยนะครับ อีกลูกหนึ่งครับ ข้างนอกฝั่งโน้นครับ ทำเป็นโคกข้างนอกอีกที่หนึ่งนะครับ ดูสระลูกนี้หน่อยนะครับ นี่เริ่มสโลปนิดๆ แล้วนะครับ เริ่มแต่งรีดสโลปแล้วนะครับ ดินก็จะลายๆ หน่อย ลูกรังมันเยอะครับนี่ ดูครับ ดินลูกรังครับ ดินลูกรังแล้วก็ดินเหนียวนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้อง โอ้โห ร้อนมากครับ ยืนถ่ายไม่ไหวแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ